สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับส่วนตัวผมนะครับที่ไม่ค่อยได้มาทำคลิปช่วงนี้นะครับผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมก็เบื่ออยู่นะครับเพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันยังอยู่ในช่วง sideway นะครับมันยังเป็นช่วงที่น่าเบื่อที่สุดนะครับก่อนที่จะขึ้นไปเนาะถามว่าทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับเหตุผลแรกที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ Bitcoin มีโอกาสตกไหมมีโอกาสตก Bitcoin จะไม่สามารถผ่านช่วงบริเวณนี้ไปได้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆเนาะ สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยนะครับเป็นต้านที่ค่อนข้างสำคัญของ Bitcoin นะครับเพื่อนๆมาสังเกตดูตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตลอดเวลานะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะตกลงมาต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับมันมักจะมีแรงซื้อขึ้นมาตลอดเห็นไหมครับทำให้ราคา Bitcoin ดีดขึ้นไปเนาะตรงนี้ก็ดีดขึ้นไปนะครับอันเนี้ยนะครับมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าช่วงบริเวณนี้นะครับมีคนซื้อค่อนข้างเยอะพอราคามันตกทะลุลงมาเนี่ยคนที่ดอยอยู่ข้างบนนะครับพอราคามันกลับมาส่วนมากเขามักจะขายตรงนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นเส้นต้านของ Bitcoin ไปนะครับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เนาะทำให้ราคา Bitcoin นะครับไม่ค่อยจะขยับผ่านตรงนี้ไปได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง sideway นะครับยิ่ง Bitcoin นะครับ sideway ได้นานเนี่ยยิ่งมีโอกาสพุ่งได้แรงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับมาสังเกตดู pattern ของ Bitcoin ตอนนี้นะสิ่งที่น่าจับตามองนะครับคือ pattern ของ Bitcoin เนี่ยเหมือนกับปี สองพันสิบแปด ไหมหรือว่าเหมือนกับปี สองพันสิบห้า นะครับเรามาสังเกตดูได้ง่ายๆเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เส้นสีเขียวขึ้นมายืนเหนือเส้นสีแดงได้นะครับมันเป็นสัญญาณที่บอกแล้วนะครับว่าตลาด bullish ได้เริ่มขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับปี สองพันสิบเก้า ก็ตามนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดโควิดถูกไหมครับถ้ามาดูเปรียบเทียบนะครับต้องถามว่าตอนนี้กราฟทำทรงเหมือนกับช่วงไหน ผมต้องบอกตามตรงเลยนะว่าตอนนี้กราฟนะครับทำทรงเหมือนกับช่วงปี สองพันสิบห้า มากกว่าที่จะเหมือนกับปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าเกิดเรามาดูที่ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าสองเส้นนี้มีการทะลุเส้นปะข้างบนขึ้นมานะครับแล้วก็ sideway อยู่ในช่วงบริเวณนี้ไปเรื่อยๆเนาะสักพักหนึ่งถึงจะค่อยเกิดการพุ่งขึ้นไปอย่างแรงนะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยสองเส้นนี้ได้ขึ้นมาทะลุเส้นปะหรือยังนะครับผมต้องบอกว่าเพิ่งจะเริ่มเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่งจะเริ่มอย่างนี้นะครับถ้าผมมาวัดระยะเวลาจากปี สองพันสิบหก นะครับมันต้องใช้เวลา sideway อีกไปประมาณร้อยกว่าวันเลยนะครับกว่าที่จะเริ่มเกิดการขึ้นแรงเนาะผมถึงบอกเพื่อนๆเนาะว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่น่าเบื่อที่สุดของ Bitcoin นะครับอาจจะไม่ขยับไปไหนเลยก็ได้นะอาจจะมีบวกลบได้บ้างนิดหน่อยนะแต่ผมว่าระยะเวลาอีกร้อยกว่าวันเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่ราคา Bitcoin จะพุ่งแรงได้หลังจากนี้เนาะก็ช่วงนี้นะครับผมจะพยายามมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันเนาะแต่อาจจะไม่ได้บ่อยมากนะครับเพราะอย่างที่บอกเลยนะครับ Bitcoin ระยะยาวผมยังมองขึ้นอยู่นะครับถามว่ามีตกมาเก็บได้ไหมมีอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายคุณต้องอย่าลืมด้วยนะว่าภาพรวมใหญ่เนี่ยมันได้กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่บ่งบอกว่าทำไม Bitcoin ถึงอยู่ในช่วง sideway เพื่อเตรียมขึ้นแล้วนะครับสังเกตดูปี สองพันสิบห้า นะครับหลังจากที่ราคามีการพุ่งขึ้นมาอย่างแรงนะครับสองเส้นนี้นะครับขึ้นมายืนเหนือเส้นปะข้างบนถูกไหมครับ หลังจากนั้นมีการร่วงลงมานะครับ แล้วมีการตัดขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งสัญญาณตอนที่มันตัดขึ้นไปใหม่อีกรอบตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณที่ดีมากๆของ Bitcoin นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามาดูของปี สองพันยี่สิบ กันนะครับ ตอนที่ราคา Bitcoin นะครับ ทะลุเส้นปะข้างบนขึ้นมา มีการตัดลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็หักขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ หลังจากนั้นราคาทำไมครับ พุ่งขึ้นไปเนาะ ตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่ายังไงครับ เรามีการหักลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากทะลุเส้นปะข้างบน แล้วก็มีการหักกลับขึ้นไปใหม่อีกรอบแล้วนะครับ ผมถึงบอกว่ามันกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้นไปนะ แต่เพื่อนๆต้องอย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันมีการตัดกันขึ้นไปเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องใช้เวลานะครับ ในการรอคอยอยู่ดีนะครับ กว่ามันจะขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ หรือจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะ ผมคิดว่า pattern ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างจะเหมือนกับปี สองพันสิบหก มากกว่านะครับ ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเวอร์ขึ้นมานะครับ ก็คงจะไม่เหมือนกับปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เคยติดตามผมมาเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่าผมเก็บช่วงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมตอนนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะครับ ก็ยังรอมัน run trend ขึ้นไปอยู่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ค่อนข้างเบื่อเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ระหว่างรอ spot ก็มีแล้วนะครับ ก็สามารถมาเล่นไม้เล็กๆได้นะครับ เป็นไม้ค่าขนมเนาะ โดยสามารถมาสมัครเข้าห้องซิกได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ส่วนใครยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ สามารถมาสมัคร Exchange OKX ได้เลยนะครับ สมัครผ่านผมนะครับ คุณจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเทรด future หรือว่า spot ตลอดชีวิตนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ สมัครได้เลยนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.